มาต่อกันที่ประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะสภาปฏิรูปแห่งชาติเตรียมพิจารณายุทธศาสตร์ การปฏิรูปการศึกษาและการพัฒนามนุษย์นะคะ พร้อมรับทราบรายงานความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญ ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการทบทวนทั้งฉบับ สามร้อยสิบเอ็ด มาตราค่ะ การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ในวันนี้นะคะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้รายงานความคืบหน้าการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วอยู่ระหว่างการทบทวนปรับแก้ถ้อยคำทั้ง สามร้อยสิบห้า มาตราเพื่อให้เกิดความครบถ้วนสมบูรณ์โดยในวันพรุ่งนี้นายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะชี้แจงการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอีกครั้งเป็นเวลาสองชั่วโมงเพื่อให้สมาชิกสปช.ทราบหลักการสำคัญจากนั้นที่ประชุมได้พิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีข้อเสนอสำคัญอาทิเสนอจัดโครงสร้างระบบการศึกษาเพื่อกำหนดกลไกที่มีประสิทธิภาพโดยยึดหลักกระจายอำนาจไปยังสถานศึกษาปรับปรุงระบบการผลิตพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำด้านการกระจายทรัพยากรทางการศึกษาจัดระบบงบประมาณการศึกษาที่เน้นด้านอุปสงค์จัดสรรค่าใช้จ่ายรายหัวโดยตรงแก่ผู้รับการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวศึกษาและให้เพิ่มสัดส่วนค่าใช้จ่ายรายหัวสายอาชีวศึกษาให้มากกว่าสายสามัญเพื่อจูงใจให้มีผู้เรียนเพิ่มมากขึ้นรวมถึงการพัฒนาระบบการเรียนรู้ในทุกระดับโดยเน้นกระบวนการคิดและการลงมือปฏิบัติจริงค่ะ